สวัสดีครับ #ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้ครับทุกคนเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับชื่ออะไรครับ
วิวค่ะ
วิวนะครับผมทุกคนนะครับเป็นเพื่อนของแฮทนั่นเองนะครับผมเป็นคนเหนือใช่ป่ะ
เหนือตอนล่างกลางตอนบน
โอ้โห นี่มาพร้อมกับมุกด้วยนะครับวันนี้สุดปังก็คือเหตุผลที่แฮทเอาวิวมาในวันนี้นะครับน้องๆก็คือว่าวันนี้เราจะดู
<laughs> ใช่
MV นะครับผม MV เพลงหนึ่งที่มันจะเป็นทั้งภาษาเหนือภาษากลางแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย
โอเค
อันนี้ก็ฟังภาษาอังกฤษออกไหม
ออกบ้าง
ออกบ้างแล้วเหนือเป็นยังไงอู้กับเมืองได้ก็ประมาณนี้
นิดหน่อยไงเพราะว่าอยู่
นิดหน่อย
เรียนที่เหนือ
เรียนที่เหนือใช่ไหมเฮ้ยโอเคแล้วกลางเป็นยังไงภาษากลางพอพูดได้ไหม
เด็กพะเยา เป๊ะ
เป๊ะเลย นี่อะลองดูแล้วละกันครับก็คือวันนี้ครับน้องๆเราจะมาลองรีวิว MV เพลงหนึ่งนะครับที่กำลังจะมาแรงพอสมควรครับก็คือยืนหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จักกับเพลงนี้นะฝากไปดูด้วยนะครับฝากไปบอกว่าเข้าไปใน YouTube ฟังดูกันเยอะๆนะครับผมอันนี้มันจะเป็นเพลงหนึ่งที่แฮทแบบชอบมากๆอะ
โอเคไป
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็กด play เลยนะครับน้องๆนะมาครับ เฮ้ย
อันนี้เสียงดนตรีภาคอะไร
ภาคเหนือไงคร
อ๋อัใช
บนี่่รู้ได้ไงเพราะว่ามันเป็นเพลงภาษาเหนือด้วยครับเดาเอาแล้วละกันตรงเนี้ยแต่เพราะมากเลยนะชอบอ่ะ
<laughs> เพราะ
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยแฮทก็อยากจะตื่นแล้วก็แบบรอขนาดนั้นอ่ะทุกๆวันอ่ะ โอ้โหสุดยอด อันนี้ก็ MV นะเพิ่งปล่อยนะ ดูกันสดๆเลยอ่ะ
อย่าลืมกลับมาหาหมู่เฮานะครับปี
อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
อันนี้คือ
ปีหมู่เฮาจะรอ
น้องเด็กดอย
ชุดเหนือใช่ไหม
พวกปีปีอยู่นะครับ
ใช่เป็นชุดชาวดอ้ย
โอ ชาวดอยเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ยอยากใส่จังวะ น่ารักจริงๆครับ มาแล้วเฮ้ย อันนั้นตะกร้าเหรอตะกร้อตะกร้อ
ตะกร้าตะกร้อใช่
ตะกร้ออ๋อโอเคโอเค เฮ้ยรถยังเท่ว่ะ
รถแบบ ขึ้นเขา
ขึ้นเขาใช่ไหม
ลุยน้ำได้ใช่
อ๋อเพราะว่าที่ภาคเหนือเขาจะมีเขาสูงๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่แบบ
เฮ้ยนี่ภาษาเหนือแล้วโอ้
ทำไมน่ารักจังเลย
ไอแปลว่าพี่
พี่
แปลว่าพี่ปะ
อันนี้เขาเรียกว่าตุ่มนะที่ห้อย
ตูมเหรอ
ตุ่มตุ่ม
ตุ่มตุ่ม
ใช่
หูว่าแปลว่ารู้ว่านะอันนี้แอดรู้เลย
ใช่
เฮ้ยอันนี้เจียงใหม่ปะใช่ปะ
ประตูท่าแพ
นี
เป็นศูนย์ก่ลางของเชียงใหม่เลย
หรอ
ใช่
โอ้โห MV คือแบบเท่มากๆเลยอ่ะ
นี่ไงอันนี้เขาเรียกว่าตุงใช่ไหมเนี่ย
นี่ นี่
ใช่ที่ห้อยอยู่นี่เขาจะเรียกว่าตุงเอาไว้ประดับงานมงคลต่างๆ
ใช่ไหม หรออันนี้คือแบบว่าเขาทำกันที่แบบทั่วไทยหรือว่าแค่แบบภาคเหนือจริงปะเนี่ย
ใช่ เฉพาะภาคเหนือ เขาทำขึ้นมากันมาเองทอกันเอง
โอ้โห เอฟแต่พูดถึงเนื้อเพลงนะคือแบบเอ้ยก็ชอบวะ ฟังแล้วคือแบบว่ามันก็ catchy อ่ะเอออยากจะร้องตาม
ฟังสบายสบาย
อืมใช่
อันนี้ที่ไหนอ่ะสวยมาก
ผมไม่รู้แต่เฮ้ยอยากไปอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ปราสาทที่ไหน
อืม เฮ้ย เอ้ยเท่จัดวะ มาแรปสักหน่อย
<laughs>
ฝรั่งก็มาเอ้ยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
อ่า
เออเออ เอ้ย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 
อันนี้เขาขึ้นไปที่ดอยไหนเขาขึ้นไปช่วยน้องๆใช่ไหม
อืม เออใช่
นี่ไงน้องๆเด็กดอยบน่เขา
นี
นี่ไง
โอ้น่ารักวะ น่ารักเกินนี่
อืม
อันนั้นก็ชุดแบบ ชุดคนดอยแท้ๆเลยเหรอ
ชุด ใช่เด็กดอย
เด็กดอย โอ้
กึดแปลว่าอะไร
เกิดเกิด เกิดกลัว จ่าปะจากลัว
กึดอ่า อ่าใช่คล้ายๆประมาณ
คล้ายๆเหรอ จะบ่ยอมแพ้พ่า
โรงเรียนบ้านยอแซ
ย ไอ้หมานี่ดนตรีคือแบบฟังแล้วก็แบบ โอ้โหเพราะมากเลยอ่ะ
ใช
สบายหู
่
นี่ ขึ้นไปช่วยเด็กพวกน้องๆเฮ้ยน่ารักวะ
อันนี้ทอหลังคาบ้าน
ยืนหนึ่งในการรักเธอ โอ้ เธอจะ
น่ารัก
ไหม
ช่วยช่างอันนี้ช่วยกันสร้างบ้านเหรอ
<laughs> มันดูเหมือนกับว่าใช่
ก็เข้ามาช่วยเหลือ
โอ้ เขามาช่วยเหลือ
เข้ามาทำกิจกรรมกับน้องๆชาวบ้าน
ว้าว บอกเลยนะเขาก็ยืนหนึ่งในเรื่องการช่วย
ใช่ช่วยเหลือมอบของให้กับน้อง
สุดปังวะ ใช่ อันนี้คือถามก่อนว่าคือพวกบ้านที่เราเห็นตะกี้มันคือแบบบ้านที่เขาแบบว่าอยู่กันจริงๆหรอ
ๆใช่เป็นบ้านของเด็กดอยที่ใช้ต้นหญ้าทำเป็นหลังคา
จริงปะเนี่ย
ใช่เขาเรียกว่าหญ้าคา
แล้วเขาก็สร้างเองใช่ป่ะ
สร้างกันเอง
โอ้โห
ใช่แล้วก็มีทีมแล้วแต่แบบเนี่ยอย่างFree
เก่งนะ
Fire เข้าไปช่วยทำอะไรนะ
อือฮึ อ๋ออ๋อฮะ
ทำหลังคามอบกิจกรรม
อะไรพวกนี้ใช่ไหมอ๋อมาบริจาคแล้วก็มาแบบลงมือช่วยด้วย
มอบของ ใช่
เฮ้ยคือ
เพื่อให้น้องอยู่สบายยิ่งขึ้น
โอ้โหยืนหนึ่งเลยนะครับบอกเลยคือยืนหนึ่งเลยครับจริงๆยืนหนึ่งในใจแฮะตอนเนี้ยเฮ้ยน่ารักที่สุดอ่ะ มาเลยครับดูต่อครับ
อืมอันนี้อะไรอ่ะ แม่น้ำ
เล่นกับน้องๆนี่
น่าไปเนาะน่าไปเล่นกับน้องแบบนี้อ่ะ
เออ จริงน่ารักที่สุด โอ้โห
อ๋อมีกิจกรรมรอบกองไฟร้องเพลง
นี่
น่าสนุกมากเลยอยากไป
สนุกจริง
ไปไหมไปไหม
เอาดิไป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 
ใช่ต้องหา
ได้ไหมอ่ะ
ใช่นี่หน้าหนาวด้วย
เฮ้ย
เรารับทำกิจกรรมแบบเอาของขึ้นไปช่วยน้องเหมือนก็ได้นะ
ได้แล้วก็เปิดเพลงนี้ไว้ฟังตอนที่ขึ้นเขาด้วย
ใช่แล้ว
ยืนหนึ่งบนข้าวกับเธออะไรก็ไม่รู้เออ
เออใช่ใช่
เออ โอ้ชอบอ่ะ เด็กก็เดินหนีไปไหนอ่ะ
น้องไปไหนอ่ะ
ไปไหนครับน้อง
นี่มาช่วยทำโรงเรียน
ๆพูดถึงเพลงอ่ะความหมายก็ดีนะจริงๆตรงเนี้ย
ความหมาย
เฮ้ยเขาไม่ได้สร้างบ้านเขาสร้างโรงเรียนเหรอ
ปันน้ำใจให้น้อง
โอ้แล้วรถ
นี่ไงมีลูกบอลลูกบาส
โอ้ให้มาบริจาคให้น้องด้วยเหรอโอ้โห อันนี้คือแบบการทำบุญที่แบบ ยืนหนึ่งอ่ะเออ
เออยืนหนึ่งยิ่งใหญ่ให้น้องๆได้เล่น
เขานึ่งทำอะไรอยู่ครับพี่ฟุกมีเกมมาให้เขานึ่งเล่น
สุดยอดว่ะ
นี่ไงน้องๆก็จะไม่เหงา
ด้วย
เออมีเกมให้เล่นด้วย Free Fire ปะ Free Fire เนาะ
ใช่ใช่เลย
เอ้ยแฮกก็เคยเล่นนะสนุกสนุกดีครับสนุกชอบชอบอ่ะ
นี่
คือไม่อยากจะโม้แต่แบบชนะตลอดเลยนะ
นี่ไม่เห็นน้องเล่นทุกวันเลยนะเช้ามาก็เปิดเล่นแล้วเนี่ย
จริงเหรอนี่สุดมาก
ใช่
น้องก็ติดเนาะ
นี่ ใช่น้องก็ติด
แฮกก็ติดเหมือนกัน เขาก็ยืนหนึ่งยืนหนึ่งใน Free Fire นี่ ชุดมันเท่เขาก็มีหมวกก็ได้เอ้ยหมวกอย่างเท่อันนี้เท่มากๆอ่ะ
ต้องไปต้องไป
เอออยากไปอยากไปนะครับจริงๆคือเคยไปแล้วแต่แบบไม่เคยแบบมีโอกาสที่จะเข้าถึงวัฒนธรรมนะ
ใช่เห็นโคมไฟเขาก็สวย
อืม จริง สุดจริงค่ะ บ่เคยบ่เคยเกื้อกลัวเหรอ
ไม่เคยกลัวใช่
หูใจหูใจก็คือภาษาเหนือเหรออันนี้เหรอ
ก็รู้ใจ ใช่
แต่ปอยอมแพ้พ่ายยอมแพ้ปะ
ไม่ยอมจะไม่ยอมแพ้
แพ้แพ้พ่ายอันนี้ภาษากลางไม่ใช่เหรอ
จะไม่ยอมแพ้ แพ้พ่ายก็คือจะไม่ยอมแพ้พ่ายจะไม่ยอมแพ้เลย
อ๋อ ไม่ยอมแพ้เลย โอ้ คิดถึงเธอเฮ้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  โอ้ยบอกเลยนะ
โอ้ยโคมไฟ ต้องซื้อโคมไปด้วยนะเนี่ย
ยอด เฮ้ยไปลอยสักหน่อยลอยสักหน่อยอันนี้คือแบบวัฒนธรรมของ
ไปปล่อยโคมบนเขา อ้าวชาวดอยโคม
ภาคเหนือใช่ไหมชาวดอยก็คือเขาจะล่
ใช
อยโคมตลอดด้วยใช่ไหม
ใช่ตามเทศกาลของเขา
เฮ้ยสุดยอดเลยเอาจริงนะคือแบบเพลงเนี้ยฮัทก็ชอบคือฟังแล้วคือมันติดหูอ่ะมันเพราะ
ใช่มันฟังสบายแล้วก็ฟังได้ตลอดเช่นขับรถยิ่งช่วงนี้ก็เขาจะไปเที่ยวกางเต็นท์หน้าหนาวแล้วเขาก็จะขึ้นดอยกันนี่ไงเหมาะกับการเที่ยวบรรยากาศแบบนี้เลย
เออ จริง อือหือ หน้าหนาวใช่ใช่ เอ้ยจริงจริงเราบอกเลยคือแบบว่าดนตรีคือแบบเป็นสไตล์แบบภาคเหนือฮันก็ได้ยินนะเขาก็จะมีพวก่ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยที่เขามาเล่นกันแล้วก็มาผสมกับพวกแรปพวกคือมันก็แบบ
ใช ใช่ มันก็เข้ากันไปอีกสนุกสนาน
เออใช่อ่ะโอ้อะไรกันครับเนี่ยคือแบบเอาอะไรที่มันแบบสมัยนู่นอ่ะเอามาผสมกับอะไรที่มันทันสมัยด้วย
เพิ่มพลัง อืม
ทำได้ดีมากเลยนะพูดถึงนะคือปู่จ๋านใช่ป่ะ
ใช่นักร้อง
อันนี้คือแบบนักร้องเขาแบบแรปภาษาเหนือได้แบบโห
และเพราะเขาเป็นคนเหนืออยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นแรปเปอร์เมืองไทยด้วย
ดีอ่ะ คือเขาแรปแล้วมันเท่มากเลยนะคือเราเป็นฝรั่งใช่ป่ะเราก็ชอบแบบแนวแรปอยู่แล้วอ่ะนี่คือแบบเขาแรปเก่งมากๆเลยนะคือนับถือเลยนะจริงๆโอ้โหเก่งนะจริงๆครับ
ใช่
FC คนนึงครับยังไงครับน้องๆก็ฝากให้ทุกคนเข้าไปฟังเพลงนี้ด้วยนะ MV ก็เพิ่งปล่อยนะครับเมื่อไม่นานนี้เองนะครับน้องๆก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวแฮทก็จะเอาง่ายๆครับแฮทก็จะมีลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับตามไปดูด้วยนะครับน้องๆแล้วก็อ่ะอวยพรให้กับนักร้องด้วยนะครับก็ไปแบบคอมเมนต์ให้กำลังใจเขาสักหน่อยนะครับน้องๆยังไงก็ฝากติดตามนะครับดูสั่กหน่อยนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ของแฮทนะครับน้องๆเราจะมีแค่นี้นะครับก็ขอบคุณนะครับวิวด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับผมแฮทรู้สึกว่าแฮทก็ชนะปะเราไม่ได้ชนะเอาแบบแฟร์ๆกัน 50-50ใช่ไหม 50-50มาจับ่
ใช อ่าแฟร์ๆกัน ใช
มือจับมือนี่ เย้ นะครับเดี๋ยวครับทุกคนแค่นี้นะครับคลิปนี้ได้มีแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย